สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมมื้อนี้มาดามสิพามาเบิงบรรยากาศข้างนอกเด้องามคักเบิงค่ะแหน่เบิงเด้อ ถลอกทะเลเฮียนเขาอยู่ทางล่างคุณแม่ค่ะเห็นบ่ คนก็เฮ็ดเฮียนอยู่ตารางเฮ็ดอยู่ทางโพนก็มีภูมิประเทศเขานี่งามแฮงค่ะ สิมาหาเก็บผักน้ำสันเดเดียวนี่ เห็นงามเนาะมุเจ้าว่าบ่สวยงามมากค่ะ อันนี้มีแต่ต้นบลูเบอรี่นะคะบลูเบอรี่นี่กำลังสิขึ้นพี่น้อง กำลังเป็นลูก กำลังเป็นหน่วย ยังว่าพี่เต็มอยู่พี่ เห็นบ่ จักหน่อยก็ได้เก็บกินท่านตัวพี่น้องเลย มองนี้เขามานั่งเขาขี่มานั่งมาอย่างเล่นมาชมวิวทิวทัศน์เขา อู้ยจะเป็นผักแบบบลูเบอรี่ ไม่มีผักเลยค่ะมีแต่ป่าบลูเบอรี่ เอาสิได้มาเก็บตัวพี่น้องงามมันหน่วยมันสุกจักหน่อยนี่ มาน้ำขอยมาเขาสิพาไปเก็บผัก โอ้ย สวยงามกับธรรมชาติสวยงามที่สุดเลย นี่ผักกันเนี่ยพอจะไปลวกกินพี่น้อง พอจะไปลวกกินผักกันนี่ พอเก็บกันเด้อมิแต่หยอดงามๆนี่ เอาไปลวกกินกับป่นปลาค่ะ กินได้สะอาดปลอดภัยไม่มีหมาขี้ใส่ค่ะเพราะว่ามันอยู่กลางดง หรือหมากับหรือหมามาขี่ก็มีบ่พี่น้องหรือยังไง คนไทยอยู่นอร์เวย์ก็หากินจังซี่แหละพี่น้องบ่ลืมสัตว์ ตระกูลยังว่า มาดามนี่เป็นมาดามติดดินนะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่เป็นมาดามหญิงจองหองนะคะ มาดามเก็บผักกินค่ะ เด็กกำนึงนะพี่น้องเอ้ยสเปลวกกินกระป่นมันบ่ค่อยมีดอกคนมันมาเก็บหลายมันกะ ดับแนวมันค่ะพี่น้องค่ะ ไปกินกับป่นเพราะว่าสิป่นปลากินมื้อนี้เอาไปลวกเนาะค่ะเนาะ มันบ่มีเด้บาดนี้ มันหมดละ อันนี้ก็แซ่บเด้ค่ะนี่ดอกอันนี้ก็แซ่บ นี่ ดอกอันนี้ก็แซ่บแซ่บ หอมพ่อมามาดามใจรับประทานให้ดู มันสิหวาน เอาไปลวกกิน น้ำตกงามบ่ค่ะ มาเบิ่งน้ำตก คุณผู้ชมค่ะ มีมดด้วยนะคะ ขอบอก เห็นบอกค่ะตามท้องเรื่องมาก มันจะเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยพี่น้องเลยงามบอมูเจ้าว่าภูมิประเทศเขาเนาะ หิมะก็ยังไม่ละลาย เฮียนคนกันอยู่พุ่นนะพี่น้องในหุบเขาพุ่น หุบเขาสวยงามยังวะ ตะนาย ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหุบเหวนะคะ เขากันหัวไว้บ่อย กันคนตกเนาะ ช่วงนี้หน้าซัมเมอร์จะสวยงาม ถ้าหน้าหิมะก็ มาบ่ได้เลยมีแต่หิมะ หนาว อยากให้ดูอยากให้ชมค่ะ คุณภาพชีวิตของคนนอร์เวย์ทำไมมันถึงได้ที่หนึ่ง